วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสไลม์สูตรพุดดิ้งนะคะ สูตรนี้นะคะเราไม่ได้ลอกเลียนแบบมาจากใครนะคะ สูตรนี้เราคิดเองนะคะ เพราะว่า เราอะทำสไลม์สูตรอะไรไม่รู้แล้วเราก็ทำ ก็ใส่อุปกรณ์ไปมั่วๆมันก็ได้นะคะ ถ้าซ้ำกับใครก็ต้องขอโทษนะคะ หรือว่าได้ยินเสียง แม่หรือว่าเสียงทีวีก็ต้องขอโทษนะคะ นี่มันจะเหมือนพุดดิ้งมากๆเลยอะ เดี๋ยวให้ดู อาจจะมืดนะคะ ว่าเราใช้กล้องนะคะ กล้อง iPad
พี่เดินตามหนูไปถ่ายเลยกวางต้องเปลี่ยนชุดวันนี้หนูเหลือแค่3คนแล้ว เกมมันจะไม่
ติดมือ
นี้หนูขอเล่นดวงแล้วกันไป
นี่จะบอกเลยให้นะสีในกล้องดูสดใสสวยมากแต่สีจริงอะดูสวยกว่านี้นะสีจริงมันจะแบบเหมือนพุดดิ้งจริง ๆ มาก แล้วก็เห็นไหมมันจะแบบว่าแบบ สวยๆอะเห็นปะมันจะเงาๆ เห็นปะแม่เรากดเราแหละแค่นี้ เราให้ดู อันนี้เป็นคราบสไลม์ค่ะที่เราทำเราเองนะ ก็คือสไลม์ตัวพุดดิ้งนั่นเองค่ะเรายังไม่ได้ เพิ่งทำเสร็จเองเลย ของตกแบบนึง ป่ะนี่ ตั้งไว้แล้วเมื่อกี้มือเราไปโดนกล้องนิดนึงนะคะ นี่นะคะก็เก็บก่อนแป๊บนึง
จาก Maybelline New York ดูดซับความมันได้มากกว่าถึง5เท่าหน้าไม่มันเนียนสวยตลอดวันฉลองสองแป้งที่มียอดขายมากที่สุดของ Maybelline ลดสุดคุ้มตลอดพฤศจิกายนนี้
นี่นะคะก็เก็บ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูนะคะ วันนี้จะมาสอนทำสูตรนี้กันด้วยนะเป็นสูตรพุดดิ้งเนาะ ยืดด้วยนะคะนี่ โอเค นี่นะคะเต็มไม้เต็มมือแล้วก็นุ่มมาก โอเคเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันนะคะ ก็จะมีชามผสมนะคะ ก็มีเป็นช้อนนะคะ เอ้ย สีนะคะแต่วันนี้เราจะไม่ใส่นะคะ แล้วก็เป็นแป้ง น้ำเกลือนะคะ นี่ไป เกลือก็เป็นกาวนะคะ แล้วก็เป็นตัว อันนี้เป็นน้ำยาอะไรก็ไม่รู้ละ คิดเองนะ มั่วเอา กลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ ก็เป็นสไลม์สูตรนี้นะคะจริงๆอ่ะไม่ต้องเป็นสไลม์สูตรนี้ก็ได้เป็นสไลม์สูตรอะไรก็ได้นะคะแต่ว่าเรามีแต่สูตรนี้นะเราก็เลยใช้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาทำกันเริ่มแรกก็ใส่กาวนะคะเข้าไปนะคะจะใส่ กาวใส่ยากมากอะมันจะหมดแล้วนะคะ อันนี้เป็นกาวผสมสีนะคะ เราผสมเตรียมไว้แล้ว แล้วก็ใส่ถุงเอาไว้ เพราะว่ากระปุกอะค่ะ มันจะเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ว่าเราไปใส่สลาม เพราะว่าไม่มีกระปุกใส่นะคะ ก็เลยแยกใส่ถุงนะคะ แอบยากนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปเอาออก
มาซื้อเก๊กฮวยเหรอ
ได้ติดมือติดมือติดมือกาวติดกาวติดนิดหน่อยอะไร
นี่หอยผสมน้ำผึ้ง ความต้องการที่คุณไม่เคยรู้ว่าต้องการ 20 ปีที่แล้ว คุณเคยรู้เหรอว่าคุณต้องการโทรศัพท์มือถือที่ถ่ายรูปได้เล่นเน็ตได้ ไม่ คุณไม่เคยรู้หรอกว่าคุณต้องการอะไร กับเรื่องที่ยังไม่เคยเกิดขึ้น เหมือนกับที่คุณไม่เคยรู้ว่าต้องการอะไรจากธนาคารในวันพรุ่งนี้
สีจริงอ่ะมันอ่อนนะ แต่สีในกล้องทำไมมันดู
คุณไม่ผิด
สว่างจ้าขนาดนั้น
ไม่ผิดที่ยังติดกับการธนาคารแบบเดิมๆ เราผิด
ต่อไป
ถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่าง
ก็ใส่เป็นตัว
เพราะมันเป็นหน้าที่ของเรา TMB
น้ำเกลือนะคะฉีดลงไปเลยฉีดลงไปดู
ที่ต้องเปลี่ยน และ ให้คุณได้เห็นว่าธนาคารเป็นได้มากกว่าที่คิด
ใส่ลงไปเยอะหน่อยนะ
และกับชีวิต
ก็คนนะคะ
เมื่อต้องการในสิ่งที่ไม่เคยมี
ให้ประมาณเท่าๆกันนะคะก็คน
ก็ต้องเริ่มทำ ในสิ่งที่ไม่เคยทำ เปลี่ยน
แล้ว
เพื่อชีวิต
มันจะเป็นก้อนๆแล้ว อ๋อลืมไปอีกอย่างหนึ่งเป็นน้ำเปล่า
TMB Make
ดีว่ารุ่นใหม่
น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า
อินเตอร์
ของตกอีกแล้วนะคะ
อยู่ก็มานะครับ
รู้สึกว่าของวันนี้มันจะตก
เสาร์ที่ 7 พฤศจิกายนนี้ 1 ทุ่ม 15 นาที
ก็คนนะคะ
ผมว่าสิ่งแรกที่ผมจะทำก็คือ
คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ
เด้งพี่สาวคุณออกจากบริษัท
ฉันก็จะคอยสอนบทเรียนให้ลูกชายคุณอนบเอง ทางผ่านกามเทพ คืนนี้ 20:15 น.
ทุเลโชว์วันอาทิตย์นี้พบกับทางผ่านกามเทพครับ
เราสองคนทะเลาะกันค่ะ มันอะ
ขาทีนี่ชี้ขึ้นฟ้าแล้ว
แล้วก็ใส่เป็นน้ำยานะคะ
โอ้ ชั่วจังเลย
สนับสนุนโดย King Power
เมื่อเหลือนิดเดียวแล้วก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึง
โรงพยาบาลบางมด
ก็มาเริ่มต้นด้วยน้ำเปล่าอีกทีนะคะ เราใส่น้ำเปล่าไป ใส่อะไร ประมาณเท่าๆกันอีกทีนะคะก็คน
ทำไมพี่ต้องรอนานจัง เพราะอะไร
พี่คริสบีฟกวางอยู่ค่ะ
บรีฟกวางอยู่ พี่ได้ข่าวมาว่าเขาไม่พอใจในชุดที่น้องใส่ บอกว่าดูเป็นกาลากินี ก็เลยให้ไปเปลี่ยนชุด
ค่ะ
แล้ว mentor คริสคิดว่าชุดนี้ทำให้น้องดูดีแล้วเหรอ
นะครับก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็ใส่เป็นแป้งนะคะไปสักนิดเดียว
mentor บีส่งจีเข้ามาทำไม
เพราะว่า
ประมาณนี้พอ 3
จีโตที่สุดใน น้องทุกคนแล้วก็ mentor บีว่าจีน่าจะมี power มากกว่าน้องๆทุกคนในการที่จะเข้าไปอยู่ในห้องดำ
สีมันก็จะเริ่มจางแล้วเห็นไหม จริงๆสีจริงนี่โอ้โห มัน เหมือนแบบว่ามันไม่เป็นสีชมพูเหมือน
แล้วน้องคิดว่าน้องสมควรที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ไหม
ในกล้องมันอ่อนมากเลยนะคะ
หนูคิดว่า
แต่ว่า ของจริงอ่อนมากเลยนะเนี่ย
หนูทำดีที่สุดแล้วนะตอนนั้นแต่มันอาจจะออกมาไม่ดีพอสำหรับให้คณะกรรมการดู
แต่ในกล้องดูดิสีมันแบบโอ้โหแบบ ไม่รู้สึกอ่อนเลยอะไรอย่างนี้นะคะ
หนูพยายามที่สุดแล้วเพราะว่าหนูมาจากศูนย์เลยหนูไม่เคยเดินแบบมาก่อนเลยในชีวิต หนูพยายามที่สุดแล้ว
คนแป้ง ต่อไปนะคะ
คริสส่งมาทำไมคะ
ไหม
กวาง